นวัตกรรมการบริหารจัดการขยะตำบลท่ามะนาว สาเหตุที่ต้องจัดการปัญหาขยะในชุมชน หนึ่ง การทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง สอง มีการเผาขยะรบกวนเพื่อนบ้าน สาม ขยะส่งกลิ่นเหม็น จึงจัดอบรมการคัดแยกขยะจากต้นทางด้วยการคัดแยกขยะ สี่ ประเภท หนึ่ง การจัดการขยะทั่วไป ให้ประชาชนคัดแยกขยะแล้วนำใส่ถุงดำ นำมาจัดวางไว้ตามจุดนัดหมาย และจะมีรถขยะออกจัดเก็บขยะตามจุดต่างๆ ในตำบล ขยะอีกส่วนหนึ่งจัดการด้วยเตาเผาขยะ เค แอล ที่เผาด้วยอุณหภูมิสูง ควันน้อย และยังได้ถ่านคุณภาพสูง ไบโอชา ซึ่งนำไปแปรรูปเป็นถ่านดูดกลิ่น สบู่ถ่าน และนำไปผสมกับขี้หมูเป็นสารปรับปรุงดินได้ สอง การจัดการขยะเปียก จัดการด้วยถังหมักกรีนโคน เพียงนำเศษอาหารผสม อี เอ็ม เทหมักไว้ในถัง ช่วยจัดการขยะอินทรีย์ และยังช่วยเติมธาตุอาหารในดิน มีการถ่ายทอดความรู้สู่เด็กและเยาวชนให้รู้ถึงประโยชน์ของกรีนโคน สาม การจัดการขยะอันตราย ในส่วนของขยะที่ไม่สามารถขายได้ เช่น กระป๋องยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย กระป๋องสารเคมีต่างๆ สามารถนำมาแลกไข่กับอบต.ได้ และนำขยะจัดส่งจังหวัดจัดการอย่างถูกวิธีต่อไป สี่ การจัดการขยะรีไซเคิล ประชาชนคัดแยกขยะที่สามารถขายได้หรือขยะรีไซเคิล เช่น ขวดน้ำดื่ม ขวดแก้ว เศษเหล็ก อลูมิเนียม และกระดาษ รวบรวมและนำมาขายได้ที่จุดรับซื้อ หรือที่บ้าน รายได้จากการขายขยะนำมาทำฌาปนกิจ ธนาคารขยะ และยังมีสิทธิประโยชน์ที่ได้รับอีกระดับคือ ขยะแลกมาตรา สี่สิบ อบต.ท่ามะนาวร่วมกับสำนักงานประกันสังคมสาขาลำนาลาย ให้ความรู้สิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่จะได้จากการซื้อประกันสังคม ไม่ว่าจะประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต ชราภาพรับบำเหน็จ สงเคราะห์บุตร เพียงสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ขอบคุณครับ